รัชกาลที่ สาม กับพระราชดำริถึงผู้สืบราชสมบัติ ก่อนบัลลังก์ตกทอดสู่พระอนุชาธิราช รัชกาลที่ สี่ ภาพ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สาม เปิดกระแสพระราชดำริรัชกาลที่ สาม ถึงเจ้านายผู้จะเสวยราชต่อ ก่อนราชบัลลังก์ตกทอดไปสู่สมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้ามงกุฎ รัชกาลที่ สี่ ต้นพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเจ็ด ในราชสมบัติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สาม ทรงมีพระอาการประชวรอย่างรุนแรง เริ่มต้นจากรู้สึกไม่สบายพระองค์ บรรทมไม่หลับทำให้ทรงคลื่นเหียนเสวยพระกระยาหารน้อยมาหลายเดือน สู่พระอาการถ่ายพระบางคนเบา ปัสสาวะ ขุ่นดังที่พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ สาม ฉบับเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ ขำบุญนาค บันทึกว่า พระบางคนเบาก็ขุ่นโคนอเป็นตะกอน พระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้ใหญ่ผู้น้อย ฝ่ายหน้าฝ่ายในมีความร้อนใจพร้อมกันปรึกษาให้แพทย์ประกอบพระโอสถทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย แล้วก็พากันนอนประจำซองอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนทุกแห่ง พระโรคไม่คลายพระอาการประทังอยู่กำลังพระกายทรุดไปทีละน้อยทีละน้อย เดือนต่อมาวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รัชกาลที่ สาม จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกพระยาราชสุภาวดีพระยาพิพัฒน์โกษา บุญศรี มาเข้าเฝ้าในที่พระบรรทมมีพระราชดำรัสว่าพระอาการคงเกินกำลังแพทย์จะเยียวยาแล้ว ทำให้ทรงตรึกตรองถึงการแผ่นดินข้างหน้าว่าผู้ใดจะสืบราชสมบัติต่อ ทั้งนี้ทรงมีพระราชวินิจฉัยว่าหากทรงเลือกพระบรมวงศานุวงศ์เจ้านายพระองค์ใดพระองค์หนึ่งให้เสวยราชตามความพอพระราชหฤทัย อาจสร้างความร้าวฉานแก่ไพร่ฟ้าประชาชนและข้าราชการทั้งปวง จึงมีพระราชดำรัสอนุญาตให้ขุนนางไปประชุมหารือเลือกพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่กันเอง ดังความในจดหมายกระแสพระราชโองการ ที่พระราชทานนำส่งขุนนางในวันถัดมา วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ มีความตอนหนึ่งว่า ทรงพระราชดำรัสยอมอนุญาตให้เจ้าพระยาพระคลัง ซึ่งว่าที่สมุหพระกลาโหมพระยาศรีพิพัฒนรัตนราชโกษาพระยาราชสุภาวดีว่าที่สมุหนายกกับขุนนางผู้น้อยทั้งปวง จงมีความสโมสรสามัคคีรถปรึกษาพร้อมกัน เมื่อเห็นว่าพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใดที่มีวัยวุฒิปรีชารอบรู้ราชานุวัตร เป็นศาสนุปถัมภกยกพระบวรพุทธศาสนาและปกป้องไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร รักษาแผ่นดินให้เป็นสุขสวัสดิ์โดยยิ่ง เป็นที่ยินดีแก่มหาชนทั้งปวงได้ ก็สุดแท้แต่จะเห็นดีปราณีประนอมพร้อมใจกันยกพระบรมวงศ์องค์นั้นขึ้นเสวย มหายสวรรยาธิปัตย์อถวันยอราชสืบสันตติวงศ์ดำรงราชประเพณีต่อไปเถิด อย่าได้กริ่งเกรงพระราชอัธยาศัยเลย เอาแต่ให้ได้เป็นสุขทั่วหน้าอย่าให้เกิดการรบราฆ่าฟันกันให้ได้ความทุกข์ร้อนแก่ราษฎร ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้าณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ วันต่อมาคือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เวลา ห้าโมงเย็นทรงมีรับสั่งให้พระยาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคซึ่งขณะนั้นเป็นจางวางมหาดเล็กเข้าเฝ้าในที่พระบรรทมทรงถามว่าพระยาพิพัฒน์เอาจดหมายออกไปหารือเหล่าขุนนางหรือยัง พระยาศรีสุริยวงศ์กราบทูลว่าได้ทราบเรื่องแล้วทุกคนต่างโศกเศร้าพากันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วกราบบังคมทูลว่า ปรึกษากันว่าพระโรคนั้นยังไม่ถึงตัดรอนแพทย์หมอยังพอฉลองพระเดชพระคุณได้อยู่ซึ่งจะยกย่องพระวงศานุวงศ์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งขึ้นก็ยังไม่สมควรจะช่วยกันฉลองพระเดชพระคุณว่าราชการแผ่นดินมีให้มีเหตุการณ์ภัยอันตรายขึ้นได้ ได้ทรงทราบดังนั้นจึงรับสั่งให้พระยาศรีสุริยวงศ์ขยับเข้าไปชิดพระองค์แล้วให้ลูบดูทั่วทั้งพระวรกายก่อนจะดำรัสว่าร่างกายทรุดโทรมถึงเพียงนี้แล้วหมอเขาว่ายังจะหายอยู่ไม่เห็นด้วยเลย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงมีพระราชปรารภกับพระยาศรีสุริยวงศ์ถึงความเหมาะสมในราชสมบัติของพระบรมวงศานุวงศ์ใกล้ชิดซึ่งประกอบด้วยเจ้านายสี่พระองค์ที่ล้วนเป็นพระอนุชาธิราชร่วมพระราชบิดา รัชกาลที่สองแต่ต่างมารดาความว่าการแผ่นดินไปข้างหน้าไม่เห็นผู้ใดที่จะรักษาแผ่นดินได้กรมขุนเดชเล่าท่านก็เป็นคนพระกันเบาใครจะพูดอะไรท่านก็เชื่อง่ายง่ายจะเป็นใหญ่โตไปไม่ได้กรมขุนพิพิธเล่าก็ไม่รู้จักการงานปัญญาก็ไม่สอดส่องไปได้คิดแต่จะเล่นอย่างเดียว ที่สติปัญญาพอจะรักษาแผ่นดินได้อยู่ก็เห็นแต่ท่านฟ้าใหญ่ท่านฟ้าน้อยสองพระองค์ก็ทรงรังเกียจอยู่ว่าท่านฟ้าใหญ่ถืออย่างมอญถ้าเป็นเจ้าแผ่นดินขึ้นก็จะให้พระสงฆ์ห่มผ้าอย่างมอญเสียหมดทั้งแผ่นดินดอกกระมัง ท่านฟ้าน้อยเล่าก็มีสติปัญญารู้วิชาการช่างและการทหารต่างๆอยู่แต่ไม่พอใจทำราชการรักแต่การเล่นสนุกเท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ทรงอนุญาตกลัวเจ้านายข้าราชการเขาจะไม่ชอบใจเพียงนี้จึงได้โปรดอนุญาตให้ตามใจคนทั้งปวงสุดแท้แต่เห็นพร้อมเพรียงกัน จากข้อความข้างต้นกรมขุนเดชคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรประสูติแต่เจ้าจอมมารดานิ่มต้นราชสกุลเดชาติวงศ์กรมขุนพิพิธคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรประสูติแต่เจ้าจอมมารดาศิลาต้นราชสกุลพนมวัน ส่วนท่านฟ้าใหญ่ท่านฟ้าน้อยคือ เจ้าฟ้ามงกุฎหรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ซึ่งขณะนั้นยังทรงพระผนวดอยู่กับเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์หรือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง ภาพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ภาพ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังทรงมีพระราชวิสัยทัศน์กว้างไกล เล็งเห็นว่าพระยาศรีสุริยวงศ์จะเป็นใหญ่ต่อไปในภายหน้า ต่อมาเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์จึงทรง ฝากฝัง กิจการบ้านเมืองกับจางวางมหาดเล็กคนนี้ อันจะกลายเป็นถ้อยพระกระแสพระราชดำริที่มีการกล่าวถึงอยู่บ่อยครั้ง ดังว่า การต่อไปภายหน้าเห็นแต่เองที่จะรับราชการเป็นอธิบดีผู้ใหญ่ต่อไป การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่าก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่ก็แต่ข้างพวกฝรั่งให้ระวังให้ดีอย่าให้เสียทีแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิดควรจะเรียนเอาไว้ก็ให้เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว สุดท้ายคือทรงแจกแจงพระราชพินัยกรรมสำหรับพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ ยังไม่รู้ว่าเป็นพระองค์ใด ให้นำพระราชทรัพย์ส่วนหนึ่งไปสร้างบูรณะวัดวาอารามที่ทรงสร้างค้างคาไว้ให้แล้วเสร็จ ส่วนที่เหลือจึงใช้ในงานราชการแผ่นดิน ความว่า ทุกวันนี้คิดสละห่วงใหญ่ได้หมด อะไรอยู่แต่วัดสร้างไว้ใหญ่โตหลายวัดที่ยังค้างอยู่ก็มีท่าชำรุดทรุดโทรมไปจะไม่มีผู้ช่วยทนุบำรุง เงินในพระคลังที่เหลือจับจ่ายใช้การแผ่นดินมีอยู่สี่หมื่นช่าง ขอสักหมื่นหนึ่งเถิด ถ้าผู้ใดเป็นเจ้าแผ่นดินแล้วให้ช่วยบอกแก่เขาของเงินรายนี้ให้ช่วยทนุบำรุงวัดที่ชำรุดและการวัดที่ยังค้างอยู่นั้นเสียให้แล้วด้วย พงศาวดารเล่าว่าเมื่อพระยาศรีสุริยวงศ์รับพระราชโองการแล้วก็ร้องไห้ถอยออกมาจากที่เข้าเฝ้า ภาพ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุญนาค กระทั่งวันที่สองเมษายน พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รัชกาลที่สามก็เสด็จสวรรคตที่ประชุมขุนนางและเสนาบดีทั้งหลายจึงพร้อมใจกันอัญเชิญสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้ามงกุฎให้ขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามรัชกาลที่สี่